พระวจนะหนุนใจในวันนี้จากพระธรรม2เปโตรบทที่1ข้อที่1ถึงข้อที่2บันทึกว่าซิเมโอนเปโตรผู้รับใช้และอัครทูตของพระเยซูคริสต์เรียนบรรดาผู้ที่ได้รับความเชื่ออันล้ำค่าเช่นเดียวกับเราโดยความชอบธรรมแห่งพระเจ้าของเราทั้งหลายคือพระเยซูคริสต์พระผู้ช่วยให้รอดของเราขอพระคุณและสันติสุขจงเพิ่มพูนแก่ท่านทั้งหลายยิ่งยิ่งขึ้นโดยการรู้จักพระเจ้าและพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราข้อคิดจากพระวจนะโดยการรู้จักพระเจ้า 1. ทำให้ความเชื่อของเรากลายเป็นสิ่งล้ำค่า 2. ทำให้เรารับมรดกเช่นเดียวกันกับอัครทูตและผู้รับใช้ของพระองค์ 3. ทำให้เรารับความชอบธรรมโดยความเชื่อ 4. ทำให้เรามีพระผู้ช่วยให้รอดประจำตัวประจำชีวิต 5. ทำให้เรารับพระคุณจากพระเจ้ามากขึ้น 6. ทำให้เรามีสันติสุขจากพระเจ้าเพิ่มพูนขึ้นขอพระเจ้าอวยพรค่ะ